ก็จะบ่หยาบ
นี่ช่างแมนกับช่างหยองครับ ถอดโซ่สองเส้นครับสองมือแล้วครับ บล็อกกระดาวมาให้ไหมครับ
มันหลุด
หลุดวะ
ยัง
ให้มันหลุดป่ะหยอง
ติดนี่ไหม
ขอไปนะ
เออ เอาตัวประกลางเลย
โอ้โห
มันก็กลาง
เจาะบดีนั่นเสร็จแล้ว
มันบิดนี่ไง
เจาะดี ง่ายป่ะหยอง
ง่ายเลยเนาะดีกว่ากุญแจเบอร์19หมุน
ปากกายอยู่ อยู่ว่าบอกเลย
ก็มาเก็บ
คนใส่รถมัน
คนสปีกอัพแล้วคนใส่รถยัง
ต้องใส่ยังไงวะ
อ่ะ บ่ติด
มันบกก้มเนาะ ไม่มันเหลี่ยม
ไม่เอาไม่กลมบ่
อะไรวะ75
80 80นี่
สร้างดำว่าเรียนปากจะได้ออกมันมือแตกเลย
<laughs>
อาย
ปาก
อายคนว่า
กินเรียบร้อยอีกแล้ว เรียบร้อยอีกแล้ว
ห่วยบ่ได้กินกาแฟเนาะ นี่แหละจะว่าบิดจังว่าเอียงบูปาก โอ้ยมันน่าจะเลียดเหลี่ยมๆเฮาเนาะนายเนาะ
เอ๊ะ
ต้องมีชี้เลยว่ะ
มึงเพิ่นดัดมาอย่างดีมันโค้งขึ้นไปพุ่น <laughs> มันคือโค้งมันคือว่าเสมอ
มันต้องพลิกเหลี่ยมไหมนาย
บ่
พลิกเหลี่ยมนี่มาขอบแหมมันมา มันดัดเอาด้านนั้นอยู่เทิงมันบ่
อืม
แต่ว่ามันเอาด้านตัดมาใส่ทางนี้มันตัดบ่เสมอนี่
มันตาบ่เสมอ
เออมันเลยค้ำ
เออบ่จวดบ่จะเลย เดี๋ยวปากไหมครับ อันนี้ทับก็ได้บ่นี่
มันยาวกว่าถอยออกแล้วเออตัวนั้นทับเลย
ทับเป็นยังเนาะ
โอ้เฮ็ดได้เชื่อมเย็นเดียวบ่ได้ยากหรอก
<laughs>
ได้อันเล็กที่ของเจ้าตีนบ่แม่นแนว
เอาลวดเล็กมาเชื่อมเนาะ
ห่วยตาจะพัด
<laughs>
นี่หลายยี่ห้อก็ว่าแต่ว่า
ปากไม่ แม่นหลายยี่ห้อ ตัวถือก็มี
มัน
แต่บ่ทันมีคนเคยใส่มันว่า อย่ามันหักมา
คือถ้าอย่ามันงอดิมันเดินเหยียบ
ยันบ่แข็ง
แข็งๆนะ
นี่เห็นแต่มึงว่าอันนี้เป็นไง นี่ ประกบเลียดไปถ้าปากข้างๆเอามึงเฮ็ดสีหยังมึงคือขีดล่ามมาสิ
พ่นสีน้ำเงินเดี๋ยวข่อยซื้อมาสีน้ำเงินมาพร้อมเนาะ ไปกลับไปเป็นรถใหม่แล้วเนาะเฮ็ดใหม่เบิดไฟแล้วเนาะ
เลียดเขาเลียปากเลียดประกบให้มันเป็นเลียดเลย
ตัวไหน
นี่ว่า
ประกบหยังพุ่นไปแปะข้อมันพุ่น
หน่วยข้อเป็นหยัง
ข้อมันฟูเลย หูจุบักใหญ่เนาะซะนี่แหม่อยู่มึงนี่แหม่นี่แหม่
ว่าไต่แล้ว
นี่แหม่ มันจุกโปงลงไป
หัว
ว่ามันหัวแล้วเนาะ กูว่ามันติดข้อกูติดปากย้อนมึงต้นนี้แหละตกหลุมอะไรมันบ่ขึ้นเลย
เราคือเนาะ
เอาอีดี สิถอด
จัดปากไม่เลยเฮานี่เห็นบ่นี่
จัดปากใหม่
เออ
เป็นตู้ไว้พวก
ครับ มาชมปากใหม่ป๋าเหลาครับ ป๋าเหลาทำปากใหม่ครับ ปากซิ่ง
หวานมาก
มันบ่พอไปหรอบ่ ฮะ บ่ไปบ่ ไปไหน มันติดนี่บ่
กดลงมา
เอาลองมึง นะครับ ตัดออกเฮ้ย ตัดอะไรอีก
ไปบ่นะ
ช่างสมบ่ได้แล้ว
ครับ เลิกงานแล้วครับ
เอาดำมันกล้วยมึงขี่กระตือกองงัวบักกองเนี่ยบักกองตัดที่ได้ก็กิน
เอาขอกระตัดนี่
ว่าหมูมึงนั่นตัดเอาหมดเลย ตัดไม่กินตัดแบบนี้แหละ
มาลามบ่กินแต่ว่าไปตัดไปน่ะกิน
ไปตัดมาได้สองสามรอบแล้วนี่ ตัดออก
ต้นนั่นดิต้นเรือดิ หยุดนั่นดิ
มันขี้ข้านกัดนะ
เบิดแล้ว
ประมาณ
เออเบิดแล้วเฮิงว่ะ
มันกินแต่บ่ายสามมาปุ๊บ
โอ้ยแก้วเอ้ย
เหลืออยู่แล้วไปแล้วเหลืออยู่
กินน้ำก่อนกินน้ำ
ว่าจะเออป๋าเกี่ยวว่าเออป๋าถังไว้แล้วนี่
ได้แล้วก็เอาเหล็กล่าง
เลิกงานแล้วก็ แก้กระท้อนครับ
จวด
มาแล้วครับพี่น้อง
ขาดคนสีคนหยังสิบ่มีนะบ่แรงอีกจักหน่อยจักหยังเนาะ
ไอ้แก้ว
โอ้ย
หนาเดียว
ยกขึ้น200 300มันบ่แพงให้ข่อยแดก มันติกลับไปมือหลังน่ะมึง
<laughs> เออ
ร้อยกันเลย
แต่ยาวเบี้ยวเกี่ยวเองเหรอ
โอ้กูเงืดไหล
<laughs>
โมโหดีไปกิน นอนหน้าเลย ตามโลก
บักกินเรียบร้อยก็จอกเอาแต่เจ้าของ
ซีเวอร์
ก็จอกมาเพียบเพื่อนเลยแม่แต่เขาบ่กินเพียบกูว่าซั่น
อืม
ตูแม่งขนาดบอกว่า ถามไม่ได้ว่า มันต้องแก้บ่นะไม่ต้องแก้พี่อีเลย ก็เลยว่า แก้เห็นตอกสลักออกเด้อมือ